ครับน้าส้มโอ โชว์เกษตร อีก อี พี หนึ่งนะครับ น่าจะเป็น อี พี ที่ สิบสอง วันนี้เราอยู่บนกลางสวนทุเรียน ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ทุเรียนเนี่ยเป็นไม้ผลที่ตอนนี้ราคาค่อนข้างดี ปัญหาอย่างหนึ่งคือ ทุเรียนหาย จะทำยังไง เราจะมานอนเฝ้าไหวไหม บางทีก็ไม่ไหว เพราะฉะนั้นทางออกคือจะติดกล้องวงจรปิดครับ นี่ไงครับ ทางออกของเราสำหรับสวนทุเรียน ว่าเราได้ไม่ต้องมานอนเฝ้ามัน ที่เห็นนี้ คือเราเตอร์ชนิด ซิมการ์ด Plug and Play ที่ผมใช้นี่ยี่ห้อ ที พี Link นะครับ โฟร์ จี แอล ที อี Router นะครับ เดี๋ยวเราต้องติดอันนี้ แต่ว่าต้องใส่ซิมที่เป็นอินเทอร์เน็ตเข้าไปนะครับ ติดตั้งอันนี้เสร็จปุ๊บ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ไป แล้วเราก็จะไปติดกล้องอันนี้ อันนี้สั่งมาจากทางออนไลน์ เป็น Xiaomi นะครับ ก็คิดว่าจะรองรับระยะได้น่าจะเป็นร้อยเมตรนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันครับแวงอันนี้คือกล่องที่ผมทำไว้ แล้วก็ใส่เราเตอร์ไว้ข้างในนะครับ อันนี้ก็ทำเพื่อความปลอดภัยนิดนึง คือล็อกล็อกได้ด้วยนะ ก็อันเนี้ยรับไฟ สองร้อยยี่สิบ มา มีเบรกเกอร์หน่อยนึง แล้วก็มีฟิวส์กันนะ มีปลั๊กเผื่อใช้งานอย่างอื่นนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเราเตอร์เนี่ยเวลามันใช้ได้ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตส่งมาเนี่ย มันต้องเป็นรูปโลกอันนี้คือใช้ได้นะครับแวงนี่ครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ไวเหมือนโกหก โอเค ทีนี้มาดูตู้นี้ทำกุญแจล็อกไว้เหมือนกัน มีกุญแจล็อกไว้ เดิมนี่ ตู้นี้เอาไฟมา แล้วก็มาจ่ายไฟ มาที่ตัวเซ็นเซอร์แสง ไฟไฟแสงสว่าง พอพอค่ำๆเนี่ย ไฟตัวนี้จะติดของเขาเอง พอตอนเช้าก็จะดับเอง ก็ทำปลั๊กเหลือไว้ ก็เลยเอามาเสียบสำหรับกล้องวงจรปิดอันนี้นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของกล้องอันนี้นะ กล้องตัวนี้รับสัญญาณ Wi-Fi จากเราเตอร์ที่เราพาไปดูเมื่อกี้ โอเคครับอ่ามาดูกันครับ นี่คือภาพจากกล้องไลฟ์สดเลยนะครับ ไลฟ์สดเลย กล้องอยู่บนนู้น ตัวนี้สามารถให้มันหันได้ด้วยนะครับอ่าทีมงานดูครับ ดูทีมงานอ่า หันได้ หันซ้ายหันขวาได้นะครับ หันซ้ายหันขวาได้ นี่เราควบคุมที่ตรงนี้นะครับ ควบคุมที่ตรงนี้ อ่า ตอนนี้มันโหลด โหลดโปรแกรมใหม่ หัน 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 นะครับ สามารถ คุยได้ด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า เสียงมันเอ็กโคครับ ครับ แล้วถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย เขาก็จะเป็นโหมดอินฟราเรดนะครับ แต่ตอนนี้กลางวันอยู่ ก็ยังไม่อินฟราเรดนะ อ่า อันนี้จะมี alarm มา สิบวินาทีเขาจะ alarm เขา ทีนี้ เราก็กลับไปที่บ้าน เราก็เฝ้าสวนของเราได้ สวนทุเรียนเราได้ แล้วสัญญาณ Wi-Fi ที่เราปล่อยเนี่ย เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์อย่างอื่นที่เป็นพวก ไอ โอ ที ครับ ทีนี้มาดูว่าระยะทางจากตัวเราเตอร์ที่เราปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ไปนี่ ไกลขนาดไหน โอ้ เห็นไหมครับ ฮัลโหล อ่า เดี๋ยวซูมเข้าไป อ่า ตรงนั้นนะครับ ตรงที่เด็กน้อยใส่เสื้อสีแดงๆยืนอยู่ ตรงนั้นคือจุดที่เราใส่กล้องไว้ ซึ่งน่าจะประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับ บวกลบนะครับ โอเคครับ